อยู่นิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆนะ อย่าแสดงอากัปกิริยาอย่างนี้กับฉันนะ ฉันจะไม่ให้เธอกินข้าวเย็นนะ อยู่นิ่งๆ
ตองติงโชว์ พ่อ พ่อ
ว่าไงลูก
หนูจะไปหายาย่านะ
จะไปคนเดียวไงให้แม่ไปส่งที่ลูก
ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวหนูไปเองนะ
เดินดูดีๆเลยนะลูก
ค่ะ ไปละ ยาย่า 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 อุ้ยหรือว่ายาย่าไม่อยู่ กลับดีกว่า เอ๊ยาย่าอยู่ไหนเนี่ย ถ้ายาย่าไม่อยู่ ยาย่าคงอยู่สนามเด็กเล่นแหละ เดินไปดูดีกว่า อ้าว ยาย่าไม่อยู่นี่นา งั้นเล่นข้าวไปรับไปกันละกัน เผื่อยาย่าจะมา ไหว เฮ้ยการที่อยู่คนเดียวมันก็เหงาจริงๆเลยเนาะ อุ้ย นั่นรถใครอ่ะ
เอ้ย ช่วงนี้นะ เด็กๆกักตัวอยู่กับบ้านกันหมดเลย ไม่มีเด็ก มาให้จับตัวไปเป็นขอทานเลยเนี่ย วนหามาหลายวันแล้ว เฮ้ย โอ้ มีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่คนนึง คนเดียวด้วย โอ้ยตายแล้วได้แล้วได้แน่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 เดี๋ยวจอดรถลงมา จับมาเป็นขอทานดีกว่า ไม่รู้พลัดหลงกับพ่อแม่ได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวใส่แมสซะหน่อย เดี๋ยวมันจะจำหน้าเราได้
เอ๊ะนี่ใช่ญาติยาย่าหรือว่าคนในหมู่บ้านนะ
หนู
คะ
มานั่งทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย
หนูมารอเพื่อนนะคะ
มันจะเย็นแล้วเนี่ยป้าน้าไปส่งที่บ้านป้าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยป้าเดี๋ยวไปส่ง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมล่ะ
แม่บอกว่าไม่ให้ไปกับคนแปลกหน้าค่ะ
อุ้ยแปลกหน้าที่ไหนก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ บ้านหนูอยู่ซอยไหนนะ
ซอยสุดท้ายค่ะ อุ้ย
โอ้ซอยสุดท้ายบ้านเลขที่เท่าไหร่นะลูก
แม่ไม่ให้บอก 1 2 3อุ้ยแม่ไม่ให้บอกเหมือนกันค่ะ
พ่อหนูชื่ออะไรนะ
1แม่ชื่อยู น้องชื่ออิงติงหนูชื่ออองตองโอ๊ย
โอ้ย
แม่ไม่ให้บอก
นี่ขนาดแม่ไม่ให้บอกนะ ข้อมูลแน่นเชีย โอเคนะเป็นเพื่อนกับแม่หนูเอง แม่หนูชื่อแม่ยู พ่อหนูชื่อพ่อหนึ่ง น้องชื่ออิงติง บ้านอยู่ซอย123น้าอยู่ซอย456ทีนี้ไปด้วยกันได้หรือยัง
แล้วหนูจะมั่นใจได้ยังไงคะว่านะเป็นเพื่อนแม่หนู
จะไม่มั่นใจได้ยังไง แม่หนูอ่ะชอบแต่งหน้าใช่ไหม
ค่ะ
เห็นไหมแม่หนูอ่ะชอบไปสระผมที่ร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านหนูอ่ะก็มีต้นไม้หน้าบ้านด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นไหมว่าเป็นเพื่อนกันขับรถผ่านบ้านหนูบ่อย เดี๋ยวนะไปส่งตกลงจะไปไหมเนี่ย
ค่ะ
ป้าเสียเวลา
นะคะนี่มาเลยซอยบ้านหนูแล้วนี่คะ
ไม่ต้องพูดมากนั่งเฉยๆ ไม่ต้องเปิดหรอกมันล็อกจากทางนี้
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปหาเงิน
หนูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
หยุดพูดแล้วหยุดเสียงดังโวยวายว่าง่ายๆอย่างเงี้ย ดีเย็นนี้ฉันจะให้เธอกินข้าวเย็นแต่ถ้าเธอพูดไม่รู้เรื่องนะฉันจะให้เธออดข้าวเย็นและฉันก็จะตีเธอด้วย
ยาย่า ยาย่า ยาย่าเห็นอองตองไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ฮะก็อองตองบอกพ่อหนึ่งว่าอองตองจะมาหาหนูอะ
อองตองไม่ได้มาหายอะนะคะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
หายไปตั้งนานแล้วนะย่า
เอ้าเหรอคะ
ไปช่วยไปตามหาหน่อยไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ ไปย่าไป เร็ว
นี่ขึ้นไปที่นี่ หันหน้ามาเดี๋ยวนี้ จะแต่งหน้าให้เธอ จะได้ดูหน้าตาน่าสงสารหน่อย
โอ๊ย
อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะอย่าแสดงอากัปกิริยาอย่างนี้กับฉันนะเดี๋ยวฉันจะไม่ให้เธอกินข้าวเย็นนะอยู่นิ่งๆทำตัวให้น่าสงสารหน่อย วันนี้เธอต้องหาเงินให้ฉันให้ได้300,000นะ
300,000
300,000ถ้าเธอหาไม่ได้เธออดข้าวแล้วฉันจะตีเธอนะให้ตามจำนวนเงินที่เธอได้ถ้าเธอหาให้ฉันได้แค่ 2,000 ฉันจะตีเธอ 2,000 ที เอาไปไปนั่งตรงนั้นไป นั่งตรงนี้เลยตรงนี้เลย หาให้ได้300,000นะวันนี้ ถ้าไม่ได้เธอท่องไว้เลยนะ อดข้าวทำตัวให้น่าสงสารเข้าไว้ นะน่าสงสารน่ะน่าสงสารน่ะ300,000น่ะท่องไว้นะ เดี๋ยวฉันไปดูอยู่ห่างๆ
ขอเงินหน่อยค่ะ ขอเงินหน่อยค่ะ ขอเงินให้คนจนหน่ น่อยนะคะ ขอเงินหน่อยค่ะ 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 ขอเงินหน่อยค่ะ
นี่ หาได้บ้างยัง ไม่นั่งตรงนี้นั่งพื้นนั่งพื้นไหนดูซิ เธอหาได้กี่บาทแล้ว ทำไมถึงหาไม่ได้ วันนี้เธอจะต้องอดข้าวฉันจะไม่ให้เธอกิน หาให้ฉันไม่ได้ฉันจะตีเธอแล้วฉันจะให้เธออดข้าวด้วย เดี๋ยวต้อง
เฮ้ยออกมา
ทำไมอองตองอยู่ตรงนี้ล่ะนี่อย่าอะไรลูกฉัน
ฉันเป็นบ้าฉันเป็นบ้า
ไปเลย จับส่งตำรวจเลยอองตองเป็นไรบ้าง
ฉันเป็น
จับยามเลย
ฉันเป็นบ้า
ไปส่งตำรวจอองตองไปไป ไปจับส่งตำรวจเลย
ฉันเป็นบ้าฉันเป็นบ้าฉันเป็นคนบ้าแล้ว
จับส่งตำรวจเดี๋ยวนี้ อองตอง รู้ไหมเวลาเจอคนแปลกหน้า เราไม่ควรจะเข้าใกล้เราก็ห้ามไปไหนกับคนแปลกหน้าเด็ดขาดมิฉะนั้นนะคะเด็กๆจะเกิดอันตรายแบบนี้นะคะ ไม่ควรทำนะคะ
ไม่ควรทำนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแค่
การแสดง
สอนใจนะคะ เป็นแค่การแสดงไม่ควรทำตามแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ห้ามไปกับคนแปลกหน้าเด็ดขาดเลยนะคะ อันตราย
ใช่ค่ะคนที่แสดงเป็นคนแปลกหน้านะคะ
มากๆ
ก็คือแม่ของยาย่านั่นเองนะคะ
ให้กำลังใจอองตองกดไลค์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แม่ขอถ่ายคลิปเลย